สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ การใช้งาน โปรแกรมนะครับ ระบบสนับสนุนการตัดสินใจสำหรับเลือกชมรม ส่วนแรกนะครับ เป็นของส่วนของผู้ดูแลระบบคลิกที่เข้าสู่ระบบ เมื่อผู้ดูแลระบบ เข้าสู่ หน้าหลักของ ส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ ผู้ดูแลระบบจะทำการ จัดตั้งชมรมนะครับ เพิ่มชมรมครับ นี่คือส่วนรายละเอียดของชมรมนะครับ ที่ผู้ดูแลระบบจะต้องทำการเพิ่มข้อมูลชมรมต่างๆเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็น หน้ารายละเอียดของชมรมนะครับ ซึ่ง เป็นหน้าที่แสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับชมรมนะครับ ถ้าต้องการจะ แก้ไขข้อมูลชมรมนะครับ สามารถคลิกที่ เครื่องหมายกล่องเครื่องมือนะครับ จะแสดงหน้าต่างแก้ไขรายละเอียดชมรมนะครับ ซึ่งการแก้ไขสามารถคลิกที่รูปดินสอและสามารถทำการแก้ไข ข้อมูลได้เลยครับ หรือต้องการ เพิ่มวัตถุประสงค์หรือกฎระเบียบของชมรมนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ เมื่อ กดรูปบวกสีเขียวเนี่ยครับ ก็จะมาแสดงหน้าเพิ่มวัตถุประสงค์ของชมรมนะครับ หรือต้องการลบนะครับ ก็สามารถ ลบข้อมูลของชมรมก็คลิกที่รูปกากบาทสีแดงนี่เลยครับ จะทำการแจ้งเตือนว่าท่านต้องการลบชมรมนี่หรือไม่ครับ ส่วนต่อไปครับเป็นส่วนของการลงคะแนนนะครับ ส่วนนี้ครับ เป็นส่วนที่จะให้ผู้ดูแลระบบนะครับ เลือกผู้เชี่ยวชาญ ให้กับความสามารถนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะให้เกณฑ์ความสามารถต่อความสามารถนะครับ โดยผู้ ดูแลระบบจะเป็นผู้กำหนดนะครับ ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญคนไหน จากนั้นเป็นส่วนของแบบสอบถามครับ ส่วนแบบส่วนของแบบสอบถามจะมีด้วยกันสองส่วนด้วยกันนะครับ คือจะเป็นแบบสอบถามทั่วไปกับแบบสอบถามเฉพาะนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของแบบสอบถามทั่วไปนะครับ เมื่อ ผู้ดูแลระบบครับต้องการจะสร้างแบบสอบถามทั่วไปนะครับ สามารถคลิกที่เครื่องหมายบวกได้เลยครับ จากนั้นนะครับเพิ่มคำถามรูปแบบการตอบและก็คำตอบ ได้เลยครับ คำถามหรือและคำตอบนะครับ จะแสดงคำถามแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของแบบสอบถาม เฉพาะนะครับ คลิกที่เพิ่มแบบสอบถามครับ ในส่วนของหน้าแรกนะครับของการเพิ่มแบบสอบถามเฉพาะนะครับ จะต้องทำการเพิ่มความสามารถก่อนครับ โดยเรากำหนดความสามารถ จากนั้นนะครับเมื่อเพิ่ม ความ สามารถแล้วนะครับ จะมาเป็นส่วนของคำถามของแบบสอบถามเฉพาะนะครับ เมื่อทำการเพิ่ม คำถามของแบบสอบถามเฉพาะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาแสดง หน้าตัวอย่างของแบบสอบถามนะครับ ในหน้านี้ครับสามารถเพิ่ม แบบ เพิ่มคำถามให้กับแบบสอบถามนี้ได้เลยครับ โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวก ก็จะแสดงหน้าต่างการเพิ่มคำถามนะครับ เฉพาะ ด้านนะครับ หรือ ต้องการจะ แก้ไขคำถามนะครับ ก็สามารถคลิกที่ เครื่องหมายแก้ไขได้เลยครับ ก็จะแสดงหน้าแก้ไขคำถามนะครับ ก็สามารถแก้ไขและก็สามารถลบคำถามของส่วนนั้นได้เลยครับ ต่อไปเป็นส่วนของ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เมื่อผู้เชี่ยวชาญล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบกับ หน้าหลักของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งในหน้าหลักนี้จะมีคู่มือการใช้งานในส่วนต่างๆของผู้เชี่ยวชาญนะครับ โดยจะระบุรายละเอียดการใช้งานนะครับ ว่าผู้เชี่ยวชาญจะต้องทำการทำ หรือลงคะแนนให้คะแนนในส่วนไหนบ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของการลงคะแนนนะครับ โดยจะเป็นผู้ดูแลระบบนะครับ ที่กำหนดให้ผู้เชี่ยวชาญท่านไหนนะครับ มาให้คะแนนเกณฑ์ความสามารถต่อความสามารถครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นการให้คะแนนความสามารถต่อความสามารถโดยจะ โดยได้จากผู้ดูแลระบบนะครับ จะเป็นผู้กำหนดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ว่าท่านไหน จะ เป็นผู้ให้คะแนน เกณฑ์ความสามารถต่อความสามารถนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญเมื่อ เข้ามาแล้วก็สามารถให้คะแนนความสามารถได้เลยครับ โดยการให้นะครับจะให้ระหว่าง หนึ่งถึงเก้า ครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นชมรมที่รับผิดชอบอยู่นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาในหน้าชมรมนะครับ จะเป็นการให้ความสามารถ นะครับของผู้เชี่ยวชาญนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญจะให้ความสามารถ ในด้านของชมรมนะครับ โดย การลงคะแนนนะครับ จะให้คะแนน หนึ่งถึงเก้า เหมือนกันครับ ส่วนของแบบสอบถามนะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็ยังสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลแบบสอบถามนะครับ ทั้งแบบสอบถามทั่วไปแล้วก็แบบสอบถามเฉพาะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบดูว่าคำถามแบบสอบถามเป็นยังไงนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของนักศึกษานะครับ ถ้านักศึกษาท่านไหนยังไม่มีรหัสนักศึกษา หรือว่ายังจำไม่ได้นะครับ สามารถสมัครสมาชิกใหม่โดยคลิกที่คำว่าสมัครสมาชิกครับ ก็จะแสดงหน้าสมัครการสมัครสมาชิกของนักศึกษานะครับ โดยให้นักศึกษากรอกรหัสนักศึกษาชื่อนามสกุลชื่อเล่นบัตรประชาชนอีเมลนะครับ หรือนักศึกษาท่านไหนครับ มีรหัสอยู่แล้วก็สามารถคลิกที่เข้าสู่ระบบได้นะครับ โดยการกรอกรหัสนักศึกษานะครับ เมื่อนักศึกษาเข้ามานะครับ นักศึกษาสามารถตรวจสอบชมรมนะครับ ซึ่งนักศึกษาสามารถตรวจสอบข้อมูลชมรมนะครับ เกณฑ์ความสามารถของชมรมนะครับ แล้วก็รูปภาพกิจกรรมของชมรมนะครับ อีกอย่างนะครับ นักศึกษาสามารถสมัครเข้าชมรมนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ โดยการคลิกที่คำว่าสมัครชมรมนะครับ หรือนักศึกษาท่านไหนนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเลือกชมรมไหนได้นะครับ ก็สามารถตอบแบบสอบถามนะครับ โดยคลิกที่แบบคำว่าแบบสอบถามนะครับ หน้าแรกนะครับจะเป็นคำอธิบายการใช้แบบสอบถามนะครับ โดยจะให้นักศึกษานะครับ อ่านคำอธิบายแบบสอบถามก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการตอบแบบสอบถามนะครับ หน้าแรกนะครับจะเป็นส่วนของแบบสอบถามทั่วไปนะครับ โดยนักศึกษานะครับจะต้องทำการกรอกข้อมูลนะครับ ตอบแบบสอบถามทั่วไปให้ครบทุกข้อนะครับ เมื่อนักศึกษาตอบแบบสอบถามทั่วไปเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนที่สองนี้จะเป็นแบบสอบถามเฉพาะนะครับ โดยจะให้นักศึกษานะครับ ตอบแบบสอบถามเฉพาะนะครับ ที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบจะทำการนำเอาคะแนนที่นักศึกษาเป็นผู้ตอบนะครับ มาประมวลผลนะครับ เพื่อหาชมรมที่เหมาะสมกับนักศึกษานะครับ อาจตรงนี้อาจจะใช้ระยะเวลานานนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ จะแสดงนะครับลำดับชมรมที่เหมาะสมกับนักศึกษานะครับ โดยจะใช้จากคะแนนของผู้เชี่ยวชาญที่ให้กับความเกณฑ์ความสามารถและก็ชมรมนะครับ โดยเอามาประมวลผลกับคะแนนที่นักศึกษาตอบแบบสอบถามนะครับ ซึ่งจะประมวลผลออกมาแล้วจะได้ผลตามอันดับความเหมาะสมของนักศึกษานะครับ ถ้านักศึกษาท่านไหนนะครับ อยากเก็บผลการตอบแบบสอบถามนะครับ ไว้นะครับ ก็สามารถคลิกที่พิมพ์ใบคำตอบนะครับ ก็จะแสดงนะครับ หน้าก่อนพิมพ์นะครับ ว่านักศึกษาตอบแบบสอบถามด้านไหนได้ คะแนนเท่าไหร่และคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้นนะครับ กลับมาหน้าจัดอันดับชมรมที่เหมาะสมนะครับ ถ้านักศึกษาเห็นชมรมนี้เหมาะสมเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถคลิกที่สมัครเข้าชมรมนะครับ ระบบก็จะทำการส่งมาหน้าชมรมนั้นนะครับ โดยในกราฟนะครับจะแสดงอันดับคะแนนนะครับของนักศึกษาที่ตอบได้เปรียบเทียบกับเกณฑ์ของคะแนนของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ว่าผู้เชี่ยวชาญให้คะแนนในความสามารถด้านนี้ได้เท่าไหร่ และเราได้คะแนนได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อนักศึกษาตกลงที่จะทำการสมัครเข้าชมรมนี้ครับ คลิกที่สมัครเข้าชมรมนี้นะครับ ระบบก็จะทำการสอบถามก่อนการสมัครนะครับ ว่าท่านต้องการสมัครเข้าชมรมนี้หรือไม่นะครับ ถ้าต้องการกดตกลงนะครับ ระบบก็จะทำการเก็บรายละเอียดของท่านนะครับ เอาไว้ในในระบบนะครับ ว่าท่านนักศึกษาท่านนี้สมัครเข้าชมรมนี้ครับ ซึ่งการสมัครนะครับจะใช้ระยะเวลาในการยกเลิกนะครับ เจ็ด วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่สมัครนะครับ ถ้าหลังจาก เจ็ด วันแล้วจะไม่สามารถยกเลิกการเข้าชมรมได้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของนักศึกษานะครับ ซึ่งจะเก็บชื่อชื่อเล่น รหัสนักศึกษา รหัสบัตรประชาชน และก็อีเมลของนักศึกษาท่านนั้นไว้นะครับ ผลสรุปนะครับ ผลสรุปจะเป็นส่วนที่ให้นักศึกษาครับตรวจสอบผลสรุปของนักศึกษาล่าสุดนะครับ ว่านักศึกษาตอบคะแนนได้เท่าไหร่และการจัดอันดับได้เท่าไหร่ครับ ก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ ในส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ เมื่อนักศึกษามีการเข้ามาตอบแบบสอบถาม มีการเข้ามาสมัครเข้าชมรมนะครับ ผู้ดูแลระบบก็สามารถตรวจสอบรายงานต่างๆนะครับ ได้โดยการเอาเมาส์ไปวางที่คำว่ารายงานนะครับ จะแสดงลำดับนะครับ รายงานอยู่ สาม รายงานนะครับ หนึ่งคือรายงานจำนวนผู้ใช้ตอบแบบสอบถามนะครับ สอง จะเป็นจำนวนนักศึกษาแต่ละชมรมนะครับ สาม จะเป็นจำนวนนักศึกษาใหม่นะครับ ก็ผมขอจบการนำเสนอการใช้โปรแกรมระบบสนับสนุนการตัดสินใจสำหรับเลือกชมรมแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ